ทุกคนวันนี้ก็อยากจะมาหวีแป้งนี้นะคะ จาก Covermark คือมันสวยมาก อันนี้เป็นแป้ง Silky Fit นะ คือเนื้อแป้งแบบเนียนละเอียดมากทุกคน คือเมื่อกี้เราลงไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราลืมเราอยากจะถ่ายรูปนะคะ อันนี้คือแบบเป็นข้างที่ลงแล้ว ก็กูจะลงตัวนี้ก่อนนะอันนี้เป็น CC cream ของเขานะคะของ Covermark แล้วก็ปกติแล้วอะถ้าเกิดเราอยากได้ความตึบอะเราก็ลงแป้งตรงนี้ได้เลย เป็นแป้งแบบผสมรองพื้นใช่ปะแต่กูชอบอะไรที่เบาๆหน่อย เมื่อกี้ก็เลยเหมือนแบบตบแป้งฝุ่นก่อนนิดนึง มันจะได้แบบว่าไม่ต้องแบบว่าตึบมากอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ปาดนะใช้วิธีการปาด เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้คือด้านนี้คือเราแบบลงไปแล้วนะทุกคน คือมันกริบมาก เราก็รู้สึกว่าข้อดีของแป้งตัวนี้นะ คือเนื้อละเอียดมาก แล้วก็เบาผิว และที่สำคัญเลยถ้าปาดนะ มันจะกลบรูขุมขนได้มิดมากทุกคน ปาดอย่างนี้ไปเลยอะ่ะ คือแบบปาดเบาๆนะ ไม่ต้องลงแบบอะไรมากมาย ไม่ต้องลงน้ำหนักเนี้ย แล้วคือมันอยู่ทนทั้งวัน คือกุ๊กใช้เมื่อวาน แล้วคือเมื่อวานฝนตกอากาศร้อนมากใช่ปะไปสยามร้อน โอ้โห คือกลับถึงเย็นอะแทบไม่ติดแมสเลย แล้วก็แบบผิวยังสวยอยู่ เนี่ยคือแบบมันโอเคมากทุกคน คือปกติเราอาจจะคุ้นชินกับการที่แบบว่าแป้งห้ามปาดนะ ต้องตบ แต่อันเนี้ยแนะนำให้ปาดนะคะ ปาดเบาๆ มันจะแบบเนียนแบบกริบแบบว่าแบบ คือรูดิฉันหายไปเลย แนะนำมาก